วันนี้ก็เพิ่งเสร็จภารกิจมานะครับ เด็กๆก็มารอเลย ไหนดูซิ นี่ มีข้าวเหลือมันด้วยนะครับ กลับมาจากภารกิจข้างนอกนะครับ มีข้าวเหลือกินไม่หมดก็เลยเอามาเผื่อน้องๆด้วย มาแล้วครับนี่ มานี่เลยมา อย่างนี้แหละ เพื่อนเขาไปเล่นข้างนอกหมดนะครับ เหงานี่ไม่ทันเขา รู้สึกหงอยๆหน่อย มา <laughs> โตเตโตเตมาเลยครับนี่ เหงาวะ อะ ไม่เหงาแล้วแหละกลับมาแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะเข้าใจไหม ว่างๆเดี๋ยวจะอาบน้ำให้ด้วยนะ มา นี่ เห็นข้าวนะครับนี่หิวข้าวแล้ว หิวข้าวครับ นะข้าวเปล่า รู้เลยนะครับ หิวข้าวจะวิ่งมาหานี่แหละ โอเค เดี๋ยวจะไปคลุกข้าวให้กิน มา อย่างนี้แหละ มารอกัน <laughs> หิวข้าวนะครับนี่ เดี๋ยวไป คลุกให้ใจเย็นหิวแล้วแหละ ไป เดี๋ยวคลุกข้าวเด็กๆก่อนนะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ระหว่างที่รอก็ กินขนมพลางๆไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ FC ใจดีส่งขนมมาให้เด็กๆนะครับผม นี่ พอได้กินแก้บรรเทาครับ ก่อนที่จะคลุกข้าวเสร็จ เอา เหมือนพระได้กินเก่งมากเลย เอา นี่ครับ เอา นี่เอาโจสลัด ไอโจสลัดด้วย แจ็คสเปโร่ กินขนมพลางไปก่อนเดี๋ยวก็ให้กินข้าว เอา โอเคนู่นร่วงแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว วันนี้ก็ครึมๆนะครับฝนเหมือนจะตกเลยคลุกข้าวเด็กๆก่อนนะครับผม เอาหัวอาหารลงก่อน เนาะคลุกข้าวเด็กๆก่อน รอนี่แหละ ขอบคุณ PFC ใจดีนะครับผมที่ ส่งกะละมังใหม่มาให้ เอาไว้คลุกข้าวเด็กๆนะครับผม มีหลายใบเลย นี่ก็เดี๋ยวจะใส่น้ำให้น้องกินด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้สำหรับคลุกข้าวให้น้องๆด้วย ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ เอามา นี่เอามาหนึ่งก่อน ที่เหลือเดี๋ยวไปใส่น้ำมาให้ ใส่อาหารให้น้องๆนะครับผมเอาถอยก่อน เด็กๆถอยก่อน ไปเอาอาหารกระป๋องก่อน มีอาหารกระป๋องนะครับนี่ โชคดีจังเลย จะคลุกให้น้องเรื่อยๆนะครับผมผสมกับข้าวแล้วก็หัวอาหารด้วยน้องจะได้กิน ได้เยอะนะครับ เอาหัวอาหารใส่ ให้เด็กๆก่อน มีข้าวที่เหลือมาจากป่าด้วย ใจเย็น เหลือกี่ตัว พี่ๆเขาก็ไปวิ่งเล่นนะครับผมยังไม่มา นี่ก็จะคลุกให้เท่าที่อยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงก็คลุกให้อีกเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด เอา แล้วก็มัดไว้ก่อน ถ้าไม่มัดไว้เราจะชื้นนะครับ โอเค ไว้นี่แหละ เอาไว้ตรงนี้นะครับอาหารเวลาเพื่อนเขาว่างเขาก็จะมาเอาไปให้นะครับ แล้วแต่ใครจะว่างนะครับ ผมก็เสร็จภารกิจทุกครั้งก็นี่แหละมาดูน้องๆก่อน เวลาจบภารกิจก็มาดูน้องๆก่อนนะครับผมทุกครั้งเลย เงินพระ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำให้ น้ำก็ยังไม่หมดเท่าไหร่นะครับ เราจะเติมให้ทีเดียวเลย ใส่ข้าวลงไปเลย อย่าเพิ่งขุดดินตัวเอง เราจะคลุกให้ <laughs> หิวมากนะสิมานอนเฝ้าเลย โอ้เยอะๆเลย อีกฝั่งหนึ่งก็พี่พรดูนะครับผมพี่พรก็ดูอีกฝั่งหนึ่ง วันนี้เพื่อนๆเขาก็ไปป่ากันหมดนะครับ คลุกก่อน เดี๋ยวใจเย็น ให้สิทธิพิเศษก่อนนะครับผม เจ้าสองขานะให้สิทธิพิเศษก่อน เมียนพระนี่ก็ชอบแย่งน้องถอยก่อน ให้น้องกินก่อน คลุกหน่อยๆเอาเมียนพระหยุดก่อนเดี๋ยวให้น้องกินก่อน ต้องให้พิเศษเลยนะครับผม ห้ามไม่อยู่แล้วแหละ กินไป เดี๋ยวต้องยกมันไปข้างบนก่อนนะครับค่อยให้กิน เดี๋ยวค่อยกินคลุกก่อน รู้สึกว่าฝนเริ่มตกนะครับนี่ เอา อร่อยแน่ทีนี้ ได้อร่อยแน่ ใจเย็นใจเย็น วางไว้ก่อน <laughs> หอมดิ หอมครับ กลิ่นโชยมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวคลุกให้อร่อยเลย เอา โคเลโคเล ให้ทั่วกันนะครับ หอมมากเลยนะครับนี่ กระผมรู้สึกว่าหอมเลย เดี๋ยวดู นี่นะครับผม ก็เยอะนะครับนี่ รางที่ใส่อาหารให้น้อง คว่ำไว้แห้งดีนะครับผมนี่น่าใช้ถึงเวลาก็มาใส่ให้ เอา ไปตรงนี้แหละ รอก่อน นั่งรอกันนะครับฝึกสมาธิก่อน นี่คลุกเสร็จแล้วแหละ น้ำที่เติมไว้ก็เริ่มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ข้าวก่อนเข้ามาใส่น้ำให้ พอได้กินอยู่นะครับนี่หน่อยๆรีบคลุกข้าวให้กินก่อนหิว ก่อนที่จะกินก็ต้องฝึกความอดทนก่อนนะครับ เป็นไงดางหิวยัง นี่ก็เอาไว้ตรง ข้างห้องนะครับผมตรงที่ร่มหน่อย สะดวกน้องมากินน้องก็จะมานี่เห็นไหมครับผม เอาอาหารไว้สองข้างเอาน้ำไว้ตรงกลาง จะได้กินคนละฝั่งนะครับผม ใส่ไว้อย่างนี้ประจำ น้องหิวน้องก็จะมากินนะครับ อาหารก็คลุกเสร็จแล้วนะครับ อ้าวเสร็จแล้วเด็กๆมา มาเลย โตเตโตเตมาแล้วครับ ฝึกความอดทนก่อน อ้าวดูสิจะทนได้นานแค่ไหน <laughs> ไม่ดื้อเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยทะเลาะกัน ต้องดูอารมณ์เขาด้วย มันฝึกความอดทนนะครับผมก่อนกินข้าวถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยน้องจะ ทะเลาะกัน ได้เวลาแล้วนะโอเค รู้สึกว่าอดทนได้เยอะเลย ใจเย็นๆ ไหนมานี่สิ ฝึกความอดทนน้องๆนะครับผม กินน้ำรอไปก่อนเสียงกินน้ำนะครับ ล้าง โจรสลัด เอา รายการบันท้ายมาแล้วครับบันท้ายโชว์ <laughs> หิวไหม หิวครับ น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลแล้ว มามามา เอา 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 มา เจ้าสองขาให้กินในนี้เลยนะครับผม เอากินไป กระจายเท่าๆกัน เหมือนกัน เมื่อก่อนก็แยกให้กินต่างหากนะครับ พอน้องเริ่มมีความอดทนก็มาให้กินด้วยกันนะครับผม ตรงนี้ พอไหมเติม เป็นห่วงเจ้าสองขานี่แหละ อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วนะครับนี่ ให้กินก่อนเขาอิ่มก่อน เอาอีกไหม เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กิน เอา เพื่อนๆก็กินอิ่มแล้วนะครับผม อิ่มแล้วก็ไปเล่นกันแล้ว เอากินน้ำก่อน ต้องเอาน้ำมาให้ถึงที่นะครับกินเยอะๆเอา อิ่มแล้วครับ เอาอิ่มแล้วก็ตามสบายงั้น กินแล้วครับผม <laughs> ให้กินต่างหากไม่กินนะครับผมจะกินกับเพื่อน ก็เหมือนเรานะครับกินหลายๆคนสนุกนะครับ เอาได้แล้วแหละ เอาน้ำไว้ตรงนี้แล้ว กินไป มีตัวที่ยังไม่อิ่มนะครับผมเอามา ยังไม่อิ่มก็มากินอีก เดี๋ยวที่เหลือไว้คลุกให้ใหม่เอากินไปให้หมดไปไม่พอเดี๋ยวคลุกใหม่ กิน กินไป นี่ครับน้องกินอิ่มแล้วนะครับผมก็จะเอาอาหารเม็ดนะครับใส่ที่ใส่ไว้ให้น้องนะครับเผื่อน้องมาหิวน้องจะได้มากินนะครับผมได้เติมน้ำให้ด้วย ไป น้องๆกินอิ่มแล้วก็คว่ำไว้ก่อนนะครับผม ที่ใส่อาหารจะได้แห้งเดี๋ยวจะได้มาให้อีกนะครับ กินอิ่มก็แบบนี้แหละ ไปนอนเล่นวะ <laughs> เดี๋ยวไปเติมน้ำเติมอาหารให้น้องๆก่อนนะครับผม มีหลายที่ที่ต้องเติมอาหารให้อีกฝั่งก็พี่พรนะครับดูแลอยู่ช่วยกัน บางทีคนเดียวก็ไม่ทันนะครับเพราะว่ามีหลายตัวหลายที่ ใส่ไปให้เต็ม เต็มตลอด เต็มพอดีเลย เดี๋ยวนี้สบายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับเมื่อก่อนนี้ กว่าจะได้ให้กินแต่ละทีก็ต้องรอข้าวนะครับ รอข้าวเหลือ เดี๋ยวนี้ก็ มีหัวอาหารดีมากครับ ผสมกันไป มัดปากถุงไว้ดีๆครับผม โอเคยกไว้ด้วยแหละ นี่ ตัวนี้ก็จะ ตั้งไว้ข้างๆ ตั้งไว้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปตั้งไว้ฝั่งนี้ อันก็มาไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เติมน้ำไว้เต็มแล้วนะครับผมอาหารก็เต็ม น้องหิวเดี๋ยวน้องมากินนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้แหละ มาแล้วครับ ไปเล่นมาเหนื่อย นี่ อาหารกับน้ำก็ใส่ไว้ให้เต็มนะครับผม เติมไว้ให้เต็มเลย เดี๋ยวน้องหิวน้องก็มากินนะครับ เอาอาหารไว้ตรงกลาง น้ำไว้สองข้างนะครับ มา มา กินอาหารเสร็จแล้วก็กินขนมต่อนะครับ ขอบคุณ FC ใจดีนะครับ ส่งขนมมาให้เด็กๆนะครับ นี่ จะให้เด็กๆกินนะครับผม อาหารที่ส่งมาให้นะครับผม เด็กๆกินได้หมดเลย ชอบหมดเลยนะครับ ให้กินทุกตัวเลย จะแกะให้กิน ส่วนเจ้าสองขานี่ก็ไปนอนแล้ว อิ่มแล้ว มาเลย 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 โอ้ อ้วนนอนตรงนี้เลยนะเอง เมียนพระทำยังไงก่อน หิวมากนะครับนี่ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห แต่ก็ขาดหมดหรอก เอาไปก่อน นี่ หมีขาว อ้าว หมีขาว หมีขาวนี่นิสัยดีนะครับ เอา โบะ อ้าว อ้วน นอนกินเลยนะ <laughs> เอา กินไป ไหนอีกล่ะ ไหนอีกตัว มานี่ มา มา เอา หมีขาวกินอิ่มยัง กินหมดแล้วเปล่า เอา หมดก็เอาอีก ไป เอา ด่าง เอา ด่าง เอา เมียนพระ เอา เมียนพระนี่กินเก่งกว่าเขาเลย โบะ เอา อร่อยมากเลยครับ ดูจากการเคี้ยว เมียนพระ เมียนพระอิ่มแล้วเปล่า อ้วน เอา เมียนพระให้อ้วนกินดีกว่า เอ้า เมียนพระ เมียนพระกินเยอะแล้ว น้องๆกินได้หมดเลยนะครับ ขนม น้องๆชอบมากเลย นี่ ให้กิน กินดีมากครับ ขอให้อิ่ม นั่น หล่นแล้ว เอา มาโบดีกว่า เอา เอา นี่นะครับผม ว่างจากภารกิจก็มาให้อาหารเด็กๆนะครับ เวลาว่างก็มาผ่อนคลาย เอาขนมมาให้ เดี๋ยวนี้โชคดีนะครับผม ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนลำบากมาก ไม่ค่อยมีขนมกินอย่างนี้หรอกเมื่อก่อนเนี่ย ขนมไม่ได้กินเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ดีหน่อย มีพี่ FC ใจดี ส่งอาหารส่งขนมมาให้กิน นอนสบายเลย อิ่มแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาขนมไปให้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง น้องๆอีกฝั่งนู้นพี่พรดูแลอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อิ่มกันแล้ว ขอลาก่อนนะครับผม